วันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลธนูได้ดำเนินการดังนี้ค่ะ นายสมยศขอพร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลธนู นำทีมงานเจ้าหน้าที่กองช่าง ติดตามการดำเนินงาน โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลท์ติกคอนกรีต บริเวณเลียบคลองชลประทานสามขวา หมู่ที่สาม ถึงหมู่ที่เจ็ด เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการตัดต้นไม้ บริเวณหมู่ที่เก้า และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดำเนินการตัดหญ้า และปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณซอยงามเขต หมู่ที่หนึ่งค่ะ